Take me in the smoke, breathe me in and let me go.
เอาละสวัสดีครับ ยาโฮ วันนี้อยู่กับผม ITsolutionz CH นะฮะ กับคลิปแรกเลยนะครับ เอาละมันก็เป็นการเปิดศักราชที่ดี
カードファイトヴァンガード X。
สำหรับช่องมือใหม่หัดขับแบบเช่นผมแล้วนะ เอาละเราก็มาอยู่กับเกม คอนเทนต์การ์ดเกมนะฮะ เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่ผมกล่าวไว้ในช่องนะ ก็ เดิมทีแล้วผมก็เล่นการ์ด Vanguard อยู่แล้วแหละ แต่ว่า มันมีเกมให้เล่นนะเราก็ต้องเล่นนะ ไม่เล่นมันก็จะดูแปลกๆไปหน่อย แต่ผมจะขอเล่นจาก save เดิมนะ ก็
どのモードで遊ぶ？
ในคลิปนะฮะ ในที่มันเป็น story นะครับ เราจะแยกกันเป็น2 part นะฮะ ก็คือ มันจะมี part ที่เป็น story ก็คือนี่ story ก็จะดำเนินเนื้อเรื่องโดยตัวละครใหม่นะครับ อิซุมิชินโดนั่นเองกับ ไฟนี่จะคู่กับ deck profile นะฮะ เอาล่ะ ส่วนคลิปวันนี้เราก็จะมาทำของ deck profile ซึ่งผมก็จัด deck เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว มันอาจจะมีพูดติดๆขัดๆนะ
どのデッキを見る？
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดยังไงดี ก็ลองทำดู มีคนแนะนำก็ วันนี้ไคโทชิกิเข้า10เวนะฮะ นั้นเราก็จะให้เกียรติเขาโดยการ รีวิว deck คังเงโร่แหละ เอาล่ะ deck ที่ผมจะมารีวิวเป็น deck แรกนะฮะ ก็คือจะเอาเป็นของใหม่ล่าสุดเลย ก็คือ Dragonic Overlord The Great นั่นเอง สายของไคคุงที่ใช้สู้อิบุกินะ ก็ไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง Let's go ชื่อ deck ก็ไม่มีหรอกครับ ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นนะ มันเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ได้ติอะไรอยู่แล้วอ่ะ ไปดูที่รายละเอียด deck กันฮะ เราอยู่กันที่เกรด3เกรด3ผมจะใส่8ใบ ก็ตามสัดส่วนทางด้านขวามือนะครับ 3 8 2 12 1 13 0 17 จะแบ่งออกเป็นคี6ดอ6แล้วก็ฮิว4นะครับ ส่วนสาเหตุที่จัดเป็นดอ6ก็เพราะว่าคางเงโร่มันไม่สามารถ superior call แบบพิเศษแบบพวกรอยัลหรือชาโดได้ หรือโกได้ ดังนั้น ถ้าเกิดเราใส่ดอน้อย มือมันก็จะน้อย ตัวเล่นก็จะน้อยตาม ถึงแม้ว่าคางเงโร่มันจะไม่ค่อยพึ่ง rear ก็เถอะ แต่มี rear ไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะ เอาไว้การันตี เอาไว้ช่วยๆกัน เราต้องสามัคคีกันเข้าไว้ ไปเราไปดูตัวหลักกันก่อนเลยครับ ตัวนี้เลย เกรด3 twin drive แน่นอน 1 คลิ ยืน 13,000 มี marker เป็น force นะฮะ ก็ Kagero ก็เป็น force แล้วเนาะ โอเค Dragonic Overlord The Great นะฮะ มาถ้าเป็นตัวเก่านี่มันจะเป็นมังกรหายนะเนาะที่เป็น Legion อะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ละ มันเป็น Dragonic Overlord The Great เลย เป็นชื่อมันนะ มาเรามาดู skill กัน ซึ่งที่จริงมันการ์ดจริงมันก็ออกไปแล้วแหละ ก็ กว่าจะได้มันมานี่ก็ไม่ได้ง่ายๆเลยไอ้ตัวเนี้ย แพงแพงแพงนะในเกมอะ โอเค skill ว่ากันไว้ว่าโบราณกล่าวไว้ว่า เมื่อมันลงช่อง van นะครับ skill แรกนะ skill ด้านบนนะ เมื่อมันลงช่อง van มันจะสามารถ superior call Neo Flame จาก drop zone หนึ่งใบลงช่อง rear guard ได้ โอ้พูดง่ายๆก็คือชุบชีวิต rear guard นั่นเอง ชุบ Neo Flame นะ ก็เหมือนพ่อเรียกลูกอะหรือไม่ก็ลูกพี่เรียกลูกน้องอะนะ ก็เอาไว้เรียก Neo Flame ลงมาช่วย support นั่นเอง เพราะ Neo Flame จะเป็นการ support The Great อีกทีหนึ่ง skill ที่ 2 นะครับ one per turn เมื่อเรามีการ์ดเกรด3อยู่ใน soul ย้ำนะว่าเกรด3เกรด3อะไรก็ได้ Counter Blast 1 discard บนมือก็คือตัดมือตัวเอง2ใบก็คือ ไม่ใช่เอากรรไกรมาตัดนะ หมายถึงทิ้งการ์ดบนมือนั่นแหละ2ใบ ตอนที่มันจบการต่อสู้ ฮิตหรือไม่ฮิตก็ได้นะ ถ้าฮิตเขาก็เจ็บ dam ถ้าไม่ฮิตก็ไม่มีอะไรก็ เดี๋ยวก็ลุกขึ้นมาใหม่แหละ จะสามารถลุกตัวนี้แล้วก็ Neo Flame ได้ พูดง่ายๆก็คือลุก2ตัวเลยนั่นเอง ก็ถือว่าคุ้มค่า ก็เก่งดีอ่ะ ก็เก่งนะ ใส่สีครับ เดี๋ยวพอ DN มาเดี๋ยวมันก็จะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว แต่ถ้าใครอยากใส่มาโกโก้ก็ใส่มาได้ ก็ยังดีอยู่ ต่อไปตัวหลักอีกตัวหนึ่งซึ่งมันอยู่ใน TD ซึ่งก็หากันได้ง่ายๆอยู่แล้ว Dragonic Overlord นั่นเอง ผมใส่เป็น art นี้เพราะมันเท่เฉยแหละ ปีกมันเป็นเปลวเพลิง <laughs> ก็ skill active นะ skill น้ำเงินนะ ที่เป็นไอคอนน้ำเงินน้ำเงินอะ Soul Blast 1เป็น once per turn นะ turn ละหนึ่งครั้ง ช่อง van ช่อง rear ก็ได้ Soul Blast 1บวก10,000เอาไว้กด ให้อยู่ในช่อง rear เอาก็เอาไว้กดช่วงท้ายเกมครับ ช่วงที่มันมี dam 5เงี้ยโอ้โหจะกดมากเลย จะกดประสาทนะ กับ skill ที่2 auto 1ครั้งต่อ1 turn เหมือนกัน เมื่อ Overlord ตี hit นะครับ ย้ำนะว่าต้องตี hit hit อะไรก็ได้นะครับ van rear counter blast 1ทิ้งการ์ดบนมือตัวเอง2ใบ แล้วก็ stand -1 drive ด้วยดีเกตก็-1 drive นะครับ ลืมบอก sorry ใส่สีครับ ก็มันจะมีช็อตเซอร์ไพรส์นะครับ ถ้าเกิดอยากจะใส่เกรด3 9ใบ สล็อตที่ว่างอีกหนึ่งช่องแนะนำให้ใส่เป็น Waterfall ก็ได้ครับ เป็นช็อตเซอร์ไพรส์เผื่อไอ้ พวก deck ที่แม่ง PG เยอะๆแล้วก็ ใช่เอาไว้เผื่อ เอาไว้ดัก PG มัน แต่ก็ใส่เป็นอย่างนี้ไปก็ได้ครับ ก็เป็นเกรด3 8ใบเนาะ โอเค ไปดูที่เกรด2ครับ เกรด2นี่ลำบากใจมากเลย กว่าจะจัดออกมาได้ นี่ก็ยังมั่วๆอยู่เลย อ่ะ เกรด2ใบแรก ตัว ชื่อเดิมแต่ skill ใหม่นะครับ Berserk Dragon skill ในช่อง van ช่อง rear counter blast 1 soul blast 1เมื่อมันเข้าสู่ช่อง van retire rear จั่วการ์ดเอ้ย retire rear guard อีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็จั่วการ์ดนะครับ skill นี้ก็ถ้าเกิด อีกฝ่ายมันไม่มี rear แล้วเราลงช่อง van ก่อน แล้วก็สามารถจั่วฟรีได้นะ ก็ถัวเฉลี่ยกันเอาว่าคุ้มค่ากับ คุ้มค่าไหม แต่ผมว่ามันคุ้มแหละ ได้จั่วเลยนะ กับ skill ที่2ในช่อง rear เมื่อตัวนี้โจมตีถ้า rear guard ของเรามีมากกว่าศัตรูมันจะบวก 3,000 นั่นเอง ก็คือตีออก 13 เป็น 13,000 ก็เอาไปต่อ boost กับ 8,000 หน่อยก็ 21,000 ก็ถือว่าดี ใส่ประมาณ 3 ใบครับ 3-4 ใบ หรือจะใส่ 2 ก็ได้ Full Armor Buster skill con นะครับ ในช่อง van ช่อง rear เมื่ออีกฝ่ายไม่มี rear guard อยู่เลย แม้แต่ใบเดียวหมายถึงว่าไม่มีอะไรเลย มีแต่ van เนี่ย ตัวนี้มันจะบวก 3,000 ยืนนอก turn ได้ด้วยนะ จะยืน 13 เลย ก็ถือว่าดีครับ กับ skill ที่2 soul blast 2 retire rear guard อีกฝ่าย1ใบ แล้วก็เปิดการ์ดบนสุด 7 ใบ ค้นหา การ์ดเกรด3ที่มีชื่อ Overlord ในชื่อการ์ดนั่นแหละ แล้วก็เอาขึ้นมือ เป็นตัวหาเกรด3นี่เอง แต่หาได้เฉพาะ Overlord นะ โอเคครับก็ใส่ 3 ใบ Neo Flame คุณลูกมาแล้วคุณลูกของดีเกตมาแล้ว Dragonic Neo Flame skill ในช่อง rear guard เท่านั้น โบราณเขากล่าวไว้ว่าถ้าเกิดตัวนี้มันอยู่ในช่อง rear guard แล้วดีเกตโจมตีดีเกตมันจะได้บวก 5,000 ดีเกตมันจะบวกพลัง 5,000 ก่อน แล้วก็จะได้ skill อีก skill หนึ่งก็คือ เราสามารถ counter blast 2ในระหว่างที่ดีเกตต่อสู้อยู่ ในระหว่างต่อสู้มันจะได้1คี ก็คือพอสู้เสร็จคีมันก็จะหายไปนั่นเอง มันเอาไว้ปั๊มคีครับ มันเอาไว้ปั๊มคีตอนที่อีกฝ่ายมือมันแตกอะไรเงี้ย ปั๊ม2คี ปั๊ม2คีปิดเกมได้ ก็แต่ counter blast มัน2เลยนะ ก็เปลืองนิดนึง ก็ถัวเฉลี่ยกันได้ พอไหวอยู่ ไปอีกตัวหนึ่งครับ เป็นตัวที่ผมใส่มาเฉยๆ ก็แต่ก็ได้ใช้จริงๆนะ แล้วก็ใช้ดีด้วย ตัวเก่า skill ใหม่นั่นเอง Dragonic Burnout One per turn Active นะฮะ Counter Blast 1 เก็บ Flame Dragon เกรด2นะครับ เก็บการ์ดเกรด2หรือมากกว่านั่นแหละ เข้าใต้ deck แล้วก็ retire rear guard เลย เอาไว้ยิงไอ้พวกลูก E แอบที่ชอบหลบอยู่ข้างหลังอ่ะ เอาไว้หลบพวกลูก E แอบที่ชอบหลบมุมอ่ะ สอยมันได้ ก็ใส่ประมาณ2ใบครับ Burning Horn skill คอนนี่ผมยังไม่แน่ใจนะ เพราะยังไม่มีโอกาสได้ใช้เลย แต่ไอ้ skill ล่างอะได้ใช้แน่นอน ถ้ามันถูกทิ้งเป็นค่า cost ของการ์ด ถูกทิ้งเป็นค่า cost ของการ์ดหมายถึงพวก Overlord นะ พวกการ์ดเกรด3อะไรเงี้ย มันจะสามารถ soul blast 1แล้วก็ retire ได้ เอาไว้ยิงตอนระหว่างต่อสู้ตัดเสร็จอะไรเงี้ย ก็ ผมมีใบเดียวนะ ก็ใส่แค่ใบเดียว มาดูที่เกรด1กันบ้างนะครับ เกรด1 13ใบ ซึ่งผมก็ยังจัดมั่วๆอยู่เลย แต่ก็รับประกันนะว่าเล่นดีอยู่ เกรด1ใบแรก ร่างจำแรง บาร์ ร่างแห่งเกาะบาร์นั่นเอง ก็ skill มันก็จะมีว่าโบราณเขากล่าวไว้ว่าถ้าเกิดมันลงช่อง rear guard counter blast 1 soul blast 1แล้วก็เลือกยิง rear guard ของอีกฝ่าย1ใบ แล้วถ้าเกิด rear guard ของ ที่ยิงอ่ะมันเป็นการ์ดเกรด2หรือสูงกว่า มันจะบวก แล้วก็ rear guard เรามากกว่าศัตรูด้วยนะ เราจะได้บวก 5,000 ตัวนี้มันจะบวก 5,000 ก็เป็นตี13ตัวนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจ skill นะ เพราะการ์ดไทยก็ไม่ได้ใส่ด้วยสิ อ๋อตัวนี้ใส่แน่นอน ไม่ใส่ไม่ได้เลย ไม่ใส่นี่หำเหี่ยวแน่นอน เปลวไฟแห่งความหวังเออร์โม skill con นะครับ ถ้าไอตัวนี้มัน boost มันจะ boost 11 มันจะบอก 3,000 ส่วน skill ข้างล่าง ถ้าเกิดมันเห็น rear guard ตกลง drop zone จะด้วยเหตุผลหาเหวอะไรก็ช่างเถอะ ถ้ามันตกลง drop zone เมื่อไหร่ แล้วเราอยากใช้ skill มันก็ retire ตัวเอง แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็หงาย dam เอาไว้คืน cost ได้ทั้งสองอย่างเลย ได้ทั้งหงาย dam แล้วก็จั่ว ก็ดีมากก็ใส่สีแน่นอน ลาโอเปียตัวนี้ผมผูกพันเป็นพิเศษ เพราะว่าแม่งพาผมชนะหลายเกมเลย แต่อยู่ในโลกจริงไม่เคยพาผมชนะเลย แต่ก็ มันก็เท่ดีอะ <laughs> ไม่ใช่ละ skill นะครับ auto โบราณเขากล่าวไว้ว่า ถ้าเกิดมันเห็น rear guard อีกฝ่ายตกลง drop zone จะด้วยเหตุผลหายเหี่ยวอะไร ตกลงจาก skill หรือโดนโจมตีก็มันจะบวก5,000นะ ก็ ถ้ามันตกลง3ใบก็บวก15,000เลยนะ ก็ ผมแนะนำว่าตัวนี้ให้ใส่ประมาณสัก3ใบหรือ2ใบกำลังดีนะ ซาเบลดาโคนิว ตัวนี้ผมมีแค่3ใบนะในเกม มี4แล้วนี่หว่า แต่ผมใส่แค่3อ่ะ ที่จริงต้องสับกับไอ้ลาโอเปียนะ แต่ผมลืมอ่ะ ก็ ขี้เกียจไปจัดใหม่ด้วย อ่ะ โบราณกล่าวไว้ว่า ซาเบลดาโคนิวถ้ามันอยู่ในช่อง van แล้วมันโจมตีฮิตอ่ะ มันจะได้จั่วหนึ่งใบ ก็คือเหมาะมากสำหรับการเริ่มคน2กับ skill ที่2 skill เหมือนเออร์โมเลย แต่แค่ไม่มีหงาย dam เป็นการ retire ตัวเองแล้วก็จั่วหนึ่ง เมื่อ rear guard ของอีกฝ่ายตกลง drop zone ก็ประมาณนี้ฮะ trigger จะเป็นคีอาร์ตอะไรก็ได้ครับใส่เบอร์ draw ก็จะเป็น draw ปกติ2ใบ แล้วก็เป็น PG แน่นอน4ใบ ตัวเริ่มก็ undo สุดหล่อ ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนวิธีการเล่นเลยนะครับ let's go ไปกันเลยครับมาดูในส่วนวิธีการเล่นนะฮะผมก็จะพยายามเล่นให้ชนะแล้วกัน ซึ่งเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเราจะชนะหรือแพ้ มันขึ้นอยู่กับดวงและฝีมือ แล้วก็ทรงผมด้วยนะ หน้าตาดีก็ไม่ชนะหรอก ถ้าเกิดดวงไม่มี มืออย่างนี้ถือว่าแย่ครับ แต่ว่าเปลี่ยนได้จั่วซ่อม เย็ดเค
スタンドアップザ・ヴァンガード。
นี่มันอะไรเนี่ย แต่ก็ถือว่าดีครับ อยู่ในระดับที่ดี
ライド
ไหลเว้ย
スキル発動。
skill undo ได้จั่ว ผ่าน turn เลยครับ
ターンエンドだ。俺のターン。
ドロー。なんということだ。
อ้าวศัตรูสกูว่ะสกูเกตโอ้เกต2เต็มมือเลย แอนเนี่ย GS
ライド、スキル発動。
GS ก็มา เขาก็ได้จั่วว่ะ
ヴァンガードにアタック。
ป้องกันเหรอไม่ป้องกันหรอกหน้าเข้ามาเลย
ノーガード。
さあ審判の時だ。クリティカルトリガー。
มา เจ็บไหมเนี่ย โอ้ขี้ต้นเกมเลยเหรอ อุ้ยเจ็บไหม
ダメージチェック。ゲット。ドロートリガー。
เป็นไงได้ดอเว้ยดอ
ダメージチェック。
ฮิวหน่อยดิฮิวโถ่เฮ้ยไม่ฮิว
ターンエンド。
โอเคครับไม่เป็นไรครับ
スタンドアンドドロー。
เหตุการณ์มันอุบิเหตุได้อะ ไลท์
ライド。
สกิลเบอร์เซิร์ก เคาน์เตอร์บาร์1โซบาร์ 1ขอจั่วจั่วคืนไปหนึ่งจั่ว
スキル発動。
โอเค
コール。
พอ
コール。ヴァンガードにアタック。チェックザドライブトリガー。
โจมตี ไม่ขึ้นวะ
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
นิวเฟมตี้
ノーガード。ダメージチェック。ヒールトリガー。
อยู่ไม่ได้เว้ย damage เยอะกว่า
ターンエンドだ。
จบเถอะครับ
俺のターン。ドロー。ライド。スキル発動。
นั่นนะ
コール。コール。コール。
โอ้ย
スキル発動。
คอเต็มเลย
スキル発動。
โอ้โหเค
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
เอาจริงไปเนี่ย
スキル発動。スキル発動。
นะ โอ้โหปั๊มพลังอย่างเยอะ
ノーガード。
さあ審判の時だ。
ยอมมาได้ครับ
ダメージチェック。
ヴァンガードにアタック。
เท่าไหร่อ่ะ35,000เลยเหรอ โอ้โหไม่พอ โอ้ยไม่มีเงินจ่ายอ่ะ
ノーガード。
ให้เลย
ダメージチェック。
โอ้ Overlord ไป2ใบแล้วอ่ะ
ターンエンド。
เหลืออีกใบหนึ่ง
スタンドアンドドロー。
จัว
紅蓮の炎で終焉の始まりを告げよ。ライド。
Dragonic Overlord Light the Vanguard ยัดฟอร์สลงแวน
イマジナリーギフトフォース。
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ลงไอ้นี่ด้วย
コール。
コール。
ลงฟูร์เมอร์บัสเตอร์
スキル発動。
นี่ใช้ skill เลย โดลินเดอะทัตเตอร์มึงออกไปก่อนเลย ไม่มีการให้ใช้ด้วย
スキル発動。
skill เราเปียทำงาน
スキル発動。リアガードにアタック。
ノーガード。
ฟาด
スキル発動。
skill ทำงาน
スキル発動。
โอเวอร์ลอดโจมตี
ヴァンガードにアタック。 Check the drive trigger。
ขอคีย์สักใบหนึ่งได้ไหม
Check the drive trigger。
ให้มันชื่นใจ
ゲット。
ดอก็ได้
ドロートリガー。
ดอพลังแวน
見せてやる。俺の本気のファイト。
Eternal Flame ไปเยอะไปเยอะ
ダメージチェック。
ทิ้งการ์ดบนมือ2ใบ ทิ้งไปเลย
決着をつけるぞ。スキル発動。
ชึบ
ヴァンガードにアタック。
นีโอเฟสโจมตี
ノーガード。ダメージチェック。ドロートリガー。
อุ้ยได้ดอว่ะ ออกมา29แล้ว
ヴァンガードにアタック。
ガードだ。
Check the drive trigger。
ได้เดีย ว โอ้โห
ターンエンドだ。
อ่ะจบเลยก็ได้
スタンドアンドドロー。我こそが選ばれし者の末裔。
อ๋ออะไรเป็น element ว่ะ
ライド。イマジナリーギフトプロテクト。スキル発動。
เฮ้ย Dimension Keeper เข้าไปตอนไหนเนี่ย
コール。スキル発動。
เอาดิ
ヴァンガードにアタック。
Intercept
インターセプト。
Intercept ครับ Intercept ช่วยดี
ヴァンガードにアタック。
12ตีแวนตีไม่เข้าแต่เพื่อความไม่ประมาทก็2 ได้ไป
ガード。
さあ審判の時だ。
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
さあ審判の時だ。
คีย์เคิร์เลยไร้สาระ
ドロートリガー。
แต่แม่งได้ดอว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
24ไม่กายก็ได้เอาไปเลย
ノーガード。ダメージチェック。ゲット。ドロートリガー。
นี่ไง ได้แล้วดอทิกเกอร์พลังแวน
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
เอาละ มาเรามาลองใช้กันนะครับคำสั่งเนี้ย
ファイナルターン。
Final Turn ปิดได้อยู่แล้ว
ライド。イマジナリーギフト。フォース。
เอาฟอสลงเรียนนะ
スキル発動。スペリオル。
コール。
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอา แค่นี้เลย มาเริ่มการโจมตี
ヴァンガードにアタック。
ガードだ。
อันแน่ป้องกันด้วย ป้องกันเหรอ
ヴァンガードにスキル発動。
ดีเกตโจมตี skill นีโอเฟบวก 5,000 ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้า เอาให้ขามันขาดก่อน
スキル発動。サイキックバリア。
チェックザドライブトリガー。
เฮ้ย critical ออกสักหน่อยได้ไหม
チェックザドライブトリガー。
ไม่ออก ไม่ออกไป counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือตัวเอง2ใบ นี่
スキル発動。
ทิ้งไปเลย stand 2ใบ
スキル発動。
ดีเกมมันลุกขึ้นมาแล้วดังนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ soul แล้ว เผานี่ ไม่ต้องเสพ
スキル発動。スキル発動。
เอาเลยตีไปเลย
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
skill นีโอเฟมบวก 5,000 counter blast
スキル発動。
บวกคี
ノーガード。
チェックザドライブトリガー。
1 ได
ダメージチェック。
ถ้ามึงไม่พิเรนได้ฮิวก็ตายอ่ะ
ダメージチェック。
โอเคครับจบเกม สวย
勝負あったようだな。
ก็จบไปแล้วนะครับกับวิธีการเล่นของดีเกตก็จะไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากครับก็แค่เราวางแผนให้ดี เราวางแผนว่าเราจะทำอะไรก่อนหลังเช่น เราพยายามควบคุมทรัพยากรการ์ดบนมือ พยายามหา Neo Flame พยายาม ปั๊ม force ให้มันได้ คือ force ที่ลง van อ่ะ ถ้ากำลังดีนะก็คือ เป็น force 1 2ใบ แล้วก็ force rear สักใบหนึ่งก็ได้เอาไว้ให้ Neo Flame มันลุก มันจะได้ตีเข้าครับ เนี่ยถ้าเกิดทำตามวิธีเนี้ยมัน เห็นไหม คือมันจะลุกพร้อมกัน2ใบเลย rear guard อีกข้างหนึ่งก็เอาไว้ตี rear ก็ได้ นี่ยังเหลือ Neo Flame อีกข้างนึงนะเนี่ยที่ยังไม่ได้ตีแต่มันตายก่อน ก็ไม่มีอะไรครับมันก็จะประมาณนี้เดี๋ยวของใหม่ EB7 มันจะมาเดือนนี้แหละ ซึ่งถ้าของใหม่มันมาผมก็จะจัดเดี๋ยวผมจะจัดไว้ล่วงหน้าเลย ก็ DN น่าจะเป็นคลิปที่2นะ ดูจากทรงแล้วเพราะว่าผมน่าจะเล่นคางเฮโร่ยาวๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิธีการเล่นแล้วก็ deck profile นะฮะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ มันก็จบประมาณนี้ ก็ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องให้ทีนะฮะ โอ้ถ้ากดนี่ผมจะกราบงามๆเลย ว่างๆใครอยู่แถวๆย่านบางแคชวนผมเล่นการ์ดได้นะ ตัวเองเล่นการ์ดไม่เก่งหรอกแต่ก็อยากเล่นนะเล่นเอาสนุก เล่นเอาฮา เล่นเอามิตรภาพ เล่นเอารอยยิ้ม ก็ ช่วงนี้มันว่างมันเหงา ก็ต้องหาอะไรเล่นเป็นธรรมดาเนาะ ก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบาย นอนห่มผ้าด้วยนะ ผีหลอกนะ แห่บ๊ายบาย